นี่ ขบวนกำลังมาแล้วนะคะ
ชุดเหมือนคนขับรถเมล์
เออเออมันคนขับรถเมล์บ้านเราเหมือนยามด้วยคนขับรถเมล์ใช่
ไอ้ยังไงอะโซแล้วไป
ไม่ชุดเหมือนคนขับรถเมล์บ้านเราจริงๆเลย เออ
หาเต้นให้แม่ดู หาโบกมือไปไป โบกมือโบกมือ
อันนี้ชิปัดไปไอน์ น่ะฟิล์มเสื้อแดงด้วยพี่ เสื้อแดงอ่ะ มีหลานคนหนึ่งตัวจ้ำม่ำไหม
อ้าวทำไมเขามีฟุตบอลทีมล่ะวันนี้
ก็เขามานี่ด้วยกันเขาจะมีไอ้ตรงนั้นไงตรงไอ้ข้างหลังไปนู้นมันจะมีไอ้ไอ้ไอ้สนามเขาให้เด็กแข่ง้
สนาม โอ
เขาก็จะมาไอ้นี่มาเดินขบวนด้วยกันไงพวกชมรมอะไรต่างๆนั่นมีเทควันโดนะมาแล้วเทควันโดนะนั่นน่ะเทควันโดข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเรียนไปเรียนนะลูก
อันเดียอยากเรียนไหมลูกเทควันโด นั่นไงนั่นไงใส่ชุดแบบนั้น
อืม
คาราเต้วันเดียวกันปะ
มันคนละอัน
ดิ
ดูดูดูเด็กน้อยนั่งบนตักตานะ ไอ้นั่งบนไอ้นี่ตา บนคอ
เอ็หนูจะไปเรียนอะไรหนูจะไปเรียนเต้นรำเหรอ เขาจะไปเรียนเต้นรำบัลเล่
บัลเล่ฮะ อ่า
พ่อก็ถามแล้ว
อ่า บัลเล่ต้องหัดแต่น้อย จะได้อ่อนไงนั่นไงนะดูดูเด็กน้อยไอ้ไอ้ชุดดำเหมือนเจ้าหญิงเยอะหน้า
น่ารักเชียว
เออ หน้าคล้ายเจ้าหญิง นิดนึงแต่แต่เจ้าหญิงคางยาวกว่า
เดี๋ยวก็ถักเปียให้มันก็สวยๆดูดิหนู
อ่านี่พวกรถคริสเออ ใครว่าทำไม่เป็นเลยเนาะ
ได้ทรงนี้ก็บุญแล้วเนี่ยเอาสอนให้ป้าดูดิ
ไหน
ชึบ
โอ้
หันหลังให้ป้า
อันนี้อันนี้อันนี้ทรงทรงอะไรนะ ทรงทรงประจำตัว
ทรงง่ายที่สุดอะ
อืมทรงประจำตัว
ง่ายมากๆอะ เจ้านี้จะไปตัดผมสั้นตลอดชีวิต <laughs> แม่ทำไม่ไหวไว้สองคน
ก็ไว้มัดไงจะได้แบบเวลาร้อนๆอย่างเงี้ยตัดสั้นบางทีมันก็ทิ่มไง
เวลาหวี เอ้าว่ะเอ้าว่ะ
อืมอันเดียจ๋าอันเดีย
ยิ้มให้ป้าก่อนลูก
ยิ้มเลยค่ะ
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มให้ป้าหน่อยลูก
อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋บ๊ายบาย
ส่งมือจุ๊บจุ๊บ
อ่าจุ๊บๆหน่อยสิ
นะจุ๊บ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 ให้ป้าดูดิ
นะ
จุ๊บเนี้ย
ว้าสนุกไหมคะลูกสนุกไหมอากาศดีเนาะวันนี้เนาะ
อากาศดีคนก็อารมณ์ดีค่ะ
เออ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ทะเลสาบ Herrsching นะคะ
คนนี้ก็สวยคนนั้นก็สวยหลานป้าน่ะ
สวยหมดเลย
สวยหมดเลยสวยไปหมด <laughs> กินอีกไหมลูกป้ามิส คนนี้ ขอบคุณค่ะคุณแม่ยังคะ จ้ะจ้ะ
จ้ะ ค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวมีสักสองนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs> ลิงน้อย